สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดอกทองกวาว คือดอกจานบ้านเฮาละจ้ะ มาเจอสองต้นนี้ โอ้โห กำลังบานเลยพี่น้องยังบ่บานเต็มต้น บ่บานทุกกิ่งเด้อจ้ะนี่ บานเป็นบางกิ่งเนาะ เป็นสวยงามอลังการจริงๆจ้ะ อลังการงานสร้างมาก เห็นแล้วก็ใจละลายเลยจ้า ใจละลายละกะมื้อนี้กะ นำเสนอ ทางด้านสมุนไพรคือเก่าละจ้ะ เพราะว่าเพิ่นประโยชน์สรรพคุณเพิ่นบ่ได้สวยอย่างเดียวเด้อจ้ะ สวยแล้วก็มีประโยชน์อีกมากมายหลายอย่าง เฉพาะดอกของเพิ่นนี่เนาะจ้ะ เพิ่นว่า ดอกเพิ่นว่าใส่ต้มดื่มถอนพิษไข้ ซอยกระหายน้ำ ซอยสมาน ปากแผลเปื่อยเพิ่นว่า แล้วก็ ดอกก็ยังใส่หยอดตาแก้ตาแดง เจ็บตาปวดตาระคายเคืองตาตามัวตาแฉะตาฟางโอ้เกี่ยวกับสายตาหลายคักจ้ะพี่น้อง ก็ยังแก้อาการท้องร่วงท้องอืด แล้วก็ ใส่ต้มดื่มขับปัสสาวะ แล้วก็เป็นยาแก้ปวดได้จ้ะใส่ใบต้มดื่มนี่เนาะ โอ้ดอกใส่ดอกหรือใบเพิ่นว่าดอกก็ได้เพิ่นว่า ดอกนี่ก็ยังซอยแก้พิษฝี แล้วก็ ซอยลดกำหนัด หยังน้อกำหนัด <laughs> แล้วก็ยังใช้เป็นสีย้อมผ้าได้อีกเด้อจ้ะ จะเพิ่นว่าจะให้สีแดงดอกเพิ่นสีส้มก็จริงแต่ว่าใช้เวลาใช้ย้อมผ้าจะเป็นสีแดงเพิ่นว่า แล้วก็ยังใบของเพิ่นนี่ก็ยังใช้ เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงช้างวัวควายได้เพิ่นว่า แล้วก็ใบ ก็ยังใช้มานำมาห่อของก็ได้ ใช้ มาตากมะม่วงกวนก็ได้แม่นอยู่สมัยโบราณเนาะจ้ะ เห็นแม่เพิ่นพานำมาตากอยู่จ้ะเอามาแทนใบตองเพิ่นว่ามันจะแกะง่ายกว่าใบตองเนาะจ้ะ สำหรับลำต้นของเพิ่นนำมาสับ เป็นแผลจะมียางไหลออกมาเพิ่นว่าสามารถ เอ่อ นำมาใช้ ไอ้ในการเกษตรได้เพิ่นว่า เนื้อไม้เป็นจะใช้เป็นเครื่องเรือนก็ได้ เพราะว่ามีน้ำหนักเบาหดตัวมากจึงสามารถ ทำให้กระดาน ทำเรือขุดเพิ่นว่า ใช้เป็นที่กั้นบ่อน้ำรองน้ำกังหันน้ำได้จ้ะ แล้วก็ดอกทองกวาวนี่เพิ่นว่าเป็นไม้มงคลนำเพิ่นว่าคนไทยสมัยก่อนนี่บ้านใดปลูกต้น ดอกทองกวาวไว้หรือว่าดอกจานเนี่ยไว้ประจำบ้าน จะให้มีเงินทองมากเพิ่นว่าสมกับชื่อเพิ่นเนาะจ้ะทองกวาวกลาวกลาวกลาวเกลียวนั่นจ้ะ เงินหลายลักษณะนี้จ้ะ คือจะมี เงินมีทอง หรือมีทองมากมายนั่นเองนอกนอกจากนั้นก็ยังมีความสวยงามเรืองรองเหมือนทองธรรมชาติอีก โดยเพิ่นว่าถ้าจะปลูกไว้ถ้าจะปลูกก็ให้ปลูก ไว้ทั้งทิศใต้ของบ้านและถ้าปลูกในวันเสาร์ก็จะเป็นมงคลอีกเพิ่นว่า ผู้ปลูกก็ควรจะเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือผู้ประกอบความงามความดีจั่งสิเป็นสิริมงคลเนาะจ้ะ อันนี้ด้านความมงคลของเพิ่นแต่ว่าประโยชน์ของเพิ่น ยังบ่ทันเบิดค่ะเส้นใยของเปลือกเพิ่นก็สามารถมาทำเป็นเชือกได้เด้อจ้ะ ทั้งต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอินเดียเพิ่นก็ว่าใช้ มาเป็นถ้วยใส่อาหารสำหรับใบของเพิ่นเนาะจ้ะ ประโยชน์ของเพิ่นหลายแรง นำมาบรรยายก็บ่เบิดที่แน่ๆก็คือว่า ดอกของเพิ่นนี่ใช้อย่างเดียว เฉพาะดอกอย่างเดียวนี่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างจ้ะ ใช้ แต่ว่าก่อนสิใช้เนาะจ้ะ สมุนไพรทุกอย่างทางช่องที่นำมาให้เบิ่งก็คือ นำเนื้อหาสาระเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะมาฝากพี่น้อง ให้พี่น้อง ได้รู้ถึงสรรพคุณของเพิ่นจ้ะ ถ้าจะใช้ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ ผู้ที่เพิ่นเคยใช้เนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นใช้ได้ผลแล้วเพิ่นก็มาบอกต่อหรือจั่งใดภายในแบบว่าหมู่บ้านของเราอาจสิมีหมอยาโบราณจั่งซี้เนาะจ้ะ หมอยาพื้นบ้านก็ ไปสอบถามเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ทางช่องก็ หวัง เป็นอย่างยิ่งว่าเออคือสิมีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมบ่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้ะ บางทีก็ เว้าผิดเว้าตกเว้าหล่นแหน่ เพราะว่าอ่านจากตำราแล้วก็มาจำเอาแหน่ แล้วก็คิดเอาว่าเออ มันน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าสรรพคุณเพิ่นในด้านยังทาง ต่างๆนี่ก็ใกล้เคียงเนาะจ้ะ กับพืชสมุนไพรอื่นๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับทางช่องก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้ามี ความชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ